แฝดคนละฝาญาญ่า ขยี้ตาลัวๆสาวน้อยชาวกัมพูชา ผู้ได้ฉายาฝาแฝดญาญ่าอุรัสยา สวยโดดเด่นแตะตาจนถูกจับตามองสำหรับลาออฮาวสาวน้อยจากประเทศกัมพูชา ที่มีชื่อว่าซกกิมหังนะครับ เธอเป็นหลานสาวของนักแสดงชาวกัมพูชาและนักธุรกิจหญิง แม้ว่าตอนนี้นะครับน้องจะมีอายุเพียง 13 ปีเท่านั้น แต่แววความสวยออร่าเปล่งสะพรั่งจริงๆนะครับทำให้ชื่อของเธอนะครับถูกพูดถึงมากที่สุดในโลกออนไลน์ เพราะหลายคนแห่ทักเธอว่าเธอมีใบหน้าคล้ายกับซุปตาสาวไทยอย่างญาญ่าอุรัสยาสเตอร์บันนะครับนั่นเอง เหมือนฝาแฝดคนละฟ้า และเธอเนี่ยไม่ได้มีดีแค่หน้าตาเท่านั้นนะครับ ความสามารถก็หลากหลายทั้งการร้องเพลง การเต้นรำเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์ที่ทำเอาใครๆหลายคนนะครับต่างตกหลุมรักเลยทีเดียวนะครับ เหมือนหรือไม่เหมือนนะครับลองพิจารณาดูนะครับแต่ก็มีความคล้ายหรือว่าใกล้เคียงกับญาญ่าอยู่เหมือนกันนะครับในบางส่วนนะครับและเธอเองเนี่ยก็อายุเพียง 13 ปีเท่านั้นเองนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง